เอาสวัสดีค่ะแม่มอนมาแล้วพี่น้องมื้อนี้แม่มอนพาทำจับกุ้งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้วันจันทร์พี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์แม่มอนก็จับกุ้งจ้า พี่น้อง ตัวใหญ่คักเด้อพี่น้องเสียงมันสิได้ยินหรือบ่พี่น้องเพราะว่ามันเครื่องดูดน้ำนี่เด้อพี่น้อง เครื่องดูดน้ำเนี่ยบ่ได้ยินเด้อพี่น้องเบิ่งภาพเอาเด้อค่ะ นั่งเก็บเลยนะ เสียงมันก็บ่ค่อยได้ยินเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเบิ่งภาพก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาเบิ่งรูปเบิ่งกัน โตกุ้งกับพ่อเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ม่อนออกไปอันบอนโต๊ะบอนที่ว่าเขาเจ้าคนงานที่ว่าเขาเจ้าคัดไส้ เบอร์1เบอร์2มันจะสิเงียบพี่น้องเสียงมันก็สิบ่ดัง อันนี้เสียงมันก็สิรบกวน พี่รบกวนพี่รบกวนน้องเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆนะจ้า อันนี้มีแต่รถแม่ค้าเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮามื้อนี้เฮาจับกุ้งขายให้แม่ค้าพี่น้อง คือเทื่ออันนี้แม่ม่อนพาทำก็จะขายขึ้นบริษัทวันนี้มื้อนี้คือว่าขายให้แม่ค้านี่มีแต่รถแม่ค้าพี่น้อง
ขาวคันขาวคันขาว
แม่ขายให้แม่ค้ามีแต่รถแม่ค้าจับคิวกันเด้อพี่น้อง
รถไหนแกเนี่ยเจ๊กุ้ง บอกผัวหน่อยเจ๊กุ้งบอกผัวขยับรถหน่อย
ไปพี่น้องไปเบิ่งเขาเจ้าก็ถอกกุ้ง อันนี้เขาเอิ้นว่าถอกกุ้งบ้านเฮาเอิ้น ถอกกุ้งบ้านเขาเอิ้นเทกุ้งพี่น้อง
ถอยหน่อยว่าถอยหน่อยว่า ถอยหน่อยครับ
หางานเนี่ยกู
สอง
หนึ่งสองห้า
เอา พี่
บังบ่
มานี่มานี่มานี่อยู่หน่อยร้อน
บังบ่
เอาเลยเลย เอาแล้วว่ะ เฮ้ยมันอยู่หน่อยลอยมึงอยากให้เทไม่หนีวะ เอ้ยช่างเองไม่ได้ช่าง ไม่เทนี่เลยร้อนเทอยู่ดิ ไหนเอาหัวไปดิ
เพิ่นสิมาถอกแล้วก็คัดไส้เลยพี่น้องคัดเบอร์1เบอร์2แบบนี้นะพี่น้องเอ้ย เบอร์1เบอร์2
โดนด้วยโดนกับ ในเลยอะ เอาปากเทมาหมด เดี๋ยวมันโดนเจ็บหมอนโดนต่อ
เอามาแล้วก็คัดไส้พี่น้องคัดไส้ให้แม่ค้าอันนี้มันขายให้แม่ค้ามีแต่รถแม่ค้าเต็มอยู่พี่น้องเลย ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้คัดมาทายอยู่ในโต๊ะพี่น้องโต๊ะคัดไส้พี่น้อง คัดอันนี้มันเป็นเบอร์1พี่น้องอันนี้ มื้อนี้วันจันทร์จับกุ้งเท่าลังมื้ออื่นจับกุ้งไผน้อมื้ออื่นวันคานเนี่ยเนาะ แม่นสิจับกุ้งติ๊กบ่วะ มื้อนี้จับกุ้งหลานพี่น้องยังกุ้งลูกเขยกุ้งลูกเขยกะ สิตัวใหญ่กว่านี้นะ ตัวใหญ่กว่านี้ของลูกเขย ของลูกเขยแม่ม่อนพาทำอันนี้ของหลานพี่น้องอันนี้ของหลานของเท่าลัง ลูกของน้องชายพี่น้องแม่ม่อนก็สิเอาพี่เอาน้องมา อยู่นำพี่น้องมาเลี้ยงคู่เลี้ยงหยังมีแต่ลูกแต่หลาน แต่คนอื่นก็มีอยู่มีคนอื่นก็ หาหกคนไปแหละ แต่ก่อนลูกเคยแต่สองเคยพี่น้องมาอยู่แต่เคยนี่เพิ่นก็กลับบ้านไปพี่น้อง ถ่ายแต่กุ้งเนาะเป็นถ่ายคนในแล้วเฮ้ย ถ่ายคนถ่ายหยังแหละเนาะเนี่ยคนขัด เบอร์1เบอร์2เท่านั้นแหละพี่น้องเพราะว่ากุ้งมันอัน โตเสมอพี่น้อง อันนี้ทั้งคลองพี่น้องที่ว่าคลองเขาดูดน้ำชายทะเลมาเนี่ยเขาดูดน้ำแบบนี้แหละพี่น้องดูดน้ำออกดูดน้ำเข้า เขาสิมอเตอร์ดูดเอาพี่น้อง แม่มอนสิถ่ายเป็นบรรยากาศรอบบ่อกุ้งเนาะพี่น้อง คนที่ว่าอันเพื่อนฝูงในยูทูบของแม่มอน บางเทื่อก็เข้ามาใหม่ก็มี ประมาณจัก 2 มื้อ 3 มื้อนี่ เพื่อนฝูงยูทูบของแม่มอนก็เข้ามาประมาณสักสามคนหรือสี่คนแหละพี่น้อง คนที่เพิ่นยังบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ คันคนเคยเห็น คนเอฟซีอันเก่าของแม่มอนก็บ่ว่ากันเด้อ พี่น้อง เอาแม่มอนคือว่าอันถ่ายภาพเก่าๆ อันอยู่ในแคมบ่อ เพราะว่ามันก็สิมีคนใหม่คนเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคนเก่าเบิ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อ แม่มอนก็ถ่ายให้คนที่ว่าอันใหม่ๆ เบิ่งเนาะ นี่แหละพี่น้อง หากมื้อนี้แม่มอนพาทำก็สิจับกุ้งขายให้แม่ค้า เทื่อแม่มอนก็สิขายอันขึ้นบริษัทซีพีเด้อพี่น้อง เลยตอนนี้กุ้งมันก็สิอันยาก เลี้ยงยากเลยพี่น้อง กุ้งมันเลี้ยงยากเลย แม่มอนก็สิอันขายให้แม่ค้าพี่น้อง อันนี้แม่ค้า ขายให้แม่ค้า เฮาขายแม่ค้า เฮาก็สิกำไรดีเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็สิลงยูทูบ แบบว่าเฮาส่งในเฟซไปหาแม่ค้า ว่าอันผู้ใดสิเอาเท่าใด เท่าใด เท่าใดจั่งซี้นะพี่น้อง ตอนนี้หั้นฮอดบ่พอกันเด้พี่น้อง มันสิบ่พอกัน เพราะว่าอันเฮาสิขายส่ง จั่งใดพี่น้อง เฮาสิเข้ามาทางใน เดี๋ยวมาให้เพิ่นเขาคัดไซส์ เมื่อกี้นี่แม่มอนก็ไปถ่ายอยู่ในอันน่ะ อยู่ทางใน ทางบ่อนเขาเจ้าจับพี่น้อง มันเสียงมันดังดัง เสียงมันดังหลายก็เกรงใจอันพี่น้องคนสิเปิดเบิ่งเนาะ จักหน่อยสิว่า โอ้ย แม่มอนมันเสียงอีหยังสนั่นอยู่ เสียงมันดังเลยพี่น้อง มาทางโต๊ะนี่ก็สิเงียบ ก็สิคัดไซส์พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เนาะ ทางรอบๆ อันบ่อ อันบ่อนที่ว่าโรงคัดกุ้งนะ มันก็สิมีป่ายางเลยพี่น้อง ป่ายาง ป่ายางเขาสิมีป่ายางรอบๆ มันสิสั่น โอ้ มันก็จะเป็นคลองทะเล เขาสิขุดเป็นคลอง แต่อันทะเลเข้ามาเป็นคลองเข้ามาคืออันสวนน้ำรับประทานบ้านเฮาแหละพี่น้อง เข้ามานี่ ป่ายาง ป่ายางนี่เดี๋ยวเพิ่นเขาสิโค่นแล้วพี่น้อง เพิ่นสิโค่นเพิ่นนั่นนะ มันแก่เนาะพี่น้อง เพิ่นโค่น แต่แถวนี้มันปลูกทุเรียนบ่ได้ มันใกล้น้ำเค็มเลยพี่น้อง มันบ่คืออันสวนแม่มอนอันที่ว่าอยู่วังประดู่นะพี่น้อง เพราะว่ามันสิอันน้ำลงมาแต่เขาบ่ มันสิน้ำดี ปลูกทุเรียนก็งามงาม เห็นบอกทุเรียนแม่มอนปลูกได้แค่ 6 เดือน 7 เดือนนะ งามงามพี่น้อง อยู่แถวนี้ก็จังว่าเขาบ่ปลูกทุเรียน มันเป็นหยัง เพราะว่ามันน้ำเค็ม มันเค็ม คันว่าอันเลอะยับขึ้นมาบ่แม่นน้ำเค็ม มันก็เป็นน้ำกร่อย คันน้ำกร่อย อันหมายความว่าน้ำกร่อยมันก็สิเค็มก็บ่เค็ม สิจางก็บ่จางนะพี่น้อง มันเป็นแบบอันนัวๆ ว่าซั่นเถาะ เขาสิเอิ้นน้ำกร่อย แถวนี้ปลูกบ่ได้ทุเรียนพี่น้อง แถวนี้ ปลูกได้ต้นยางเอ้ย หรือว่าผลไม้อย่างอื่นนะพี่น้อง จ้ะ บ่มีคนจับกล้องให้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาถึงบ่อนที่ว่าขัดกุ้งนี่ แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ได้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องถึกอกถึกใจก็อย่าลืมให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่มอนให้เด้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง